เตรียมใจให้พร้อม เพราะคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่ใจกลางความมืดมิดของผืนป่าที่ได้ฉายาว่า ป่าแห่งการฆ่าตัวตาย นี่คือป่าอาโอกิงาฮาระ ณ ตีนภูเขาไฟฟูจิ ประเทศญี่ปุ่น สถานที่ที่ความงามตามธรรมชาติถูกปกคลุมด้วยม่านแห่งความลึกลับและโศกนาฏกรรม ความหนาทึบของต้นไม้ที่หยั่งรากลึกบนพื้นหินภูเขาไฟทำให้แสงอาทิตย์แทบส่องไม่ถึงพื้นดิน บรรยากาศภายในป่าจึงมืดสลัวและเงียบสงัดจนน่าขนลุก ยิ่งไปกว่านั้น สนามแม่เหล็กใต้ผืนดินที่ผิดปกติ ยังทำให้เข็มทิศไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติ ผู้คนจึงหลงทางได้ง่ายดายราวกับถูกป่ากลืนกิน แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า คือตำนานและข้อเท็จจริงที่ว่า ป่าแห่งนี้คือปลายทางสุดท้ายของผู้ที่เลือกจะจบชีวิตตัวเอง ในอดีตมีเรื่องเล่าที่เชื่อกันว่า ที่นี่เคยถูกใช้เป็นสถานที่ทิ้งผู้สูงอายุในยุคข้าวยากหมากแพง หรือที่เรียกว่าอุบาสุเตะ แต่ในยุคปัจจุบัน ป่าแห่งนี้กลับกลายเป็นจุดหมายของผู้สิ้นหวังนับร้อยรายต่อปี จนทางการญี่ปุ่นต้องติดตั้งป้ายเตือน และจัดชุดลาดตระเวนเพื่อยับยั้งโศกนาฏกรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลองจินตนาการถึงความเงียบงันที่กลืนกินทุกเสียง ชาวบ้านท้องถิ่นเคยเล่าให้ฟังว่า เมื่อคุณก้าวลึกเข้าไปในป่านี้ เสียงของโลกภายนอกจะเลือนหายไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงเสียงหัวใจคุณเอง คำถามคือ อะไรกันแน่ที่ดึงดูดความตายให้มาบรรจบณผืนป่าอาถรรพ์แห่งนี้ หรือเป็นเพียงจิตใจที่เปราะบางของมนุษย์ที่เลือกให้มันเป็นเช่นนั้นกันแน่